ขอสารภาพความผิดเลยครับ จากคลิปที่แล้ว ที่พาเพื่อนเที่ยว ก็คือ พวกเราพละศึกษารุ่น 8 จังหวัดเชียงใหม่ ได้ไปทำบุญทอดกฐิน ที่จังหวัด กาญจนบุรี ที่วัดถ้ำเขาปูนของหลวงพ่อดำซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน แล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วในคณะของเราก็มีเพื่อนที่อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีข้อเสนอขึ้นมาว่า ให้พวกเรา ไปเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน สักปลายปีนี้คือเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็น ฤดูที่ดอกบัวตองกำลัง บานเบ่งสวยงามที่สุด จึงตกลงกันว่าพวกเรา จะไปเยี่ยมให้กำลังใจเพื่อนที่แม่ฮ่องสอน และให้เพื่อนเนี่ยพาเที่ยวสถานที่ต่างๆซึ่งมีมากมาย แล้วเพื่อนก็มีรายการพิเศษให้เราก็คือ เขาจะหาของอร่อยที่สุด ให้เราทานซึ่งหายากมาก เป็นปลาในแม่น้ำสาละวินครับ จากคลิปที่แล้ว เมื่อเราพัก ที่อุทยาน ทุ่งบัวตองแล้ว เราก็เริ่มออก ไปที่จุดชมวิว ของดอยแม่อูคอไปดูความงามของดอกบัวตองกัน สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น
โอ้ยงาม
เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทยที่มีความโดดเด่น หลายลักษณะ โดยเฉพาะสภาพภูมิประเทศ
อู้แต่กูก่อย เออนี่รถท่านยังหู
ความหลากหลาย ด้านวัฒนธรรม
เออ
ความหลากหลายของประชากร
ไอรถท่านคนนั้นน่ะ
จากหลายกลุ่มชาติพันธุ์
รถฟอร์ดเนี่ย
นับเป็นจังหวัดที่สถิติ น่าสนใจอย่างยิ่ง
เออ
เช่น มีประชากรเบาบางที่สุดในประเทศไทย และมีประชากรน้อยมากเป็นอันดับ
จะเออเนี่ย
5 ในขณะที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับ 8 ของประเทศไทย ในคลิปแรก ผมบรรยายผิดครับ ที่ว่าไปทำบุญ ที่วัดจังหวัดราชบุรีนั้น ด้วยความสับสนเพราะว่าช่วงนั้น มีโควิดเข้ามาในรอบที่ 2 แล้วมีจังหวัดราชบุรีก็มีผู้ที่นำเชื้อโควิดไปแพร่ ทำให้ฝังใจ ชื่อจังหวัดราชบุรี ที่จริง ไปทำบุญที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คุยกันต่อเกี่ยวกับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันต่อนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีวัดอยู่หลายวัดที่น่าสนใจ น่าเที่ยวชม น่าจะไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เมื่อมาเมืองนี้แล้วนะครับ เช่น วัดจองคำ มีพระธาตุ ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอน อยู่ติดกับบริเวณหนองน้ำจองคำ แล้ววัดอีกวัดหนึ่งคือวัดพระธาตุดอยกองมู ซึ่งตั้งอยู่ เหนือจังหวัด แม่ฮ่องสอน มองดูทิวทัศน์ข้างล่างเมืองได้อย่างชัดเจน สถานที่ท่องเที่ยวนั้น เนื่องจาก สภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาส่วนใหญ่ แล้วเป็นในลักษณะแอ่งกระทะนะครับ ในตัวเมืองเป็นแอ่งกระทะเลยทำให้มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี จึงได้ชื่อว่าเมืองสามหมอก มีถ้ำอยู่หลายถ้ำให้พวกเราได้เที่ยวชมกัน ซึ่งใน คลิปนี้นะครับ เพื่อนได้พาไปชมที่ ถ้ำแก้วโกมล กับถ้ำปลา2แห่ง ซึ่งมีถ้ำอยู่12แห่ง น้ำตก อยู่10แห่ง น้ำพุร้อน3บ่อ แล้วก็มี วัดพระตำหนัก อีกหลายวัด ในบริเวณนั้นมีอุทยานแห่งชาติ3แห่ง เราได้ไปที่ถ้ำปลา ซึ่งไปดูความ มหัศจรรย์ของ ถ้ำปลาแห่งนี้ มีปลาที่หายากที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ อยู่ หลายร้อยหลายพันตัว ซึ่งปลาเหล่านี้ไม่ยอมไปไหนเลย จะอยู่ที่บริเวณถ้ำซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า เป็นปลาเจ้าที่ รักษาถ้ำ หลังจากเราเที่ยวชมความงามของดอกบัวตองเซลฟี่กันอย่างสนุกสนานแล้ว เราก็มุ่งหน้า ไปที่บ้าน รักไทยนะเป็นที่พักที่สวยงาม จะมีบ้านสถาปัตยกรรมของชาวจีนล้อมรอบเอาไว้ ล้อมรอบอ่างน้ำขนาดใหญ่ซึ่งเป็นอ่างน้ำธรรมชาติ สวยงามมาก แต่ระหว่าง ที่เดินทางผ่านอำเภอเมือง พวกเราก็แวะที่ วัดพระธาตุจองคำ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองเป็นวัดหลักของจังหวัดนี้เลยนะวัดสำคัญมาก แล้วก็แวะขึ้นไปกราบพระธาตุดอยกองมู ซึ่งอยู่ สูงสุดของอำเภอเมืองอยู่บนดอยนู่น ไปขอพรพระ แล้วก็ มีนิดหน่อยคือเสี่ยงโชค ครับ ที่หมู่บ้านรักไทยนี้เองพวกเราได้สัมผัสกับความหนาวเย็น ที่เย็นเยือก ก่อนจะเดินทางกลับเชียงใหม่ การเดินทางกลับเชียงใหม่พวกเราก็วนกลับมา ใช้ สายที่ผ่านอำเภอปาย ดังนั้นเมื่อผ่านอำเภอปาย ก็ต้องแวะ เที่ยวชมความงามของ บ้านสันติสุข ซึ่งเป็น บ้านของชาวจีนยูนานเช่นกัน มีอาหารมีของฝากของรับประทานของว่างอะไรมากมาย เป็นที่ประทับใจของพวกเรามาก ในทริปต่อไป ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ นัดหมายกันว่าวันที่ 17 ถึง 20 พวกเรา จะไประยอง ไปลงเรือลำใหญ่ เพื่อไปดำน้ำชมความงามใต้ทะเล โปรดติดตามนะครับ คลิปนี้ คงจะใช้เวลา อีกนาน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ